วันนี้ตำลึงสุกแล้วครับ จะมาเก็บตำลึงลูกตำลึงนะครับ เอาไว้ไปเพาะพันธุ์เมล็ดครับ เดี๋ยวจะปลูกตำลึงแบบใช้เมล็ดครับ วิธีปลูกตำลึงนะครับ ก็จะปลูกด้วยการเพาะเมล็ดและก็ปักชำเถาตำลึงนะครับ วันนี้ผมจะทำการปลูกแบบเพาะเมล็ดนะครับ หลังจากที่เราได้ลูกตำลึงมาแล้วนะครับ ผมก็จะทำการนำลูกตำลึงไปผ่าเอาเมล็ดออกนะครับ เพื่อที่จะนำไปล้าง แล้วก็ขยำขยำขยำเอาเม็ดออกมานะครับหลังจากนั้นเราก็จะนำไปตาก หรือท่านผู้ชมไม่ตากก็ได้นะครับ ตากแดดไว้สักนิดนึง แล้วค่อยเอามาเพาะนะครับ มาเพาะในถาดเพาะนะครับ หลังจากที่เรานำมาเพาะในถาดเพาะแล้วนะครับ เขาก็จะงอกแล้วก็เจริญเติบโตมาสักนิดนึง เราก็ดูแลเขา จากนั้นเราก็จะย้ายกระถางให้เขานะครับเพื่อที่จะได้มีพื้นที่เขาหากินนะครับ รากเขาจะได้ชอนชัย มีเนื้อที่เยอะกว่าเดิมนะครับ พอเขาโตกว่านี้เราค่อยย้ายปลูกอีกทีนึงครับให้เขามีพื้นที่หาอาหารก่อนครับ จากที่เราย้ายกระถางแล้วนะครับ เราก็จะดูแลเขาสักพักหนึ่งให้เขาเจริญเติบโตต้นใหญ่กว่าเดิมนะครับ แล้วเราก็จะย้ายเขาไปปลูกนะครับ เรามาย้ายตำลึงลงแปลงได้เลยนะครับรากเขาเดินดีมากเลยครับ หลังจากปลูกเสร็จนะครับ เราก็จะทำค้างให้เขานะครับ วันนี้ผมจะทำค้างแบบใช้เชือกฟางนะครับ มัดมัดรอบๆนะครับ จะใช้ไม้เสานะครับ สี่ต้นนะครับ ก็จะหาอะไรมัดมัดมัดทำค้างให้เขาให้เขาเลื้อยขึ้นนะครับทำค้างให้เขาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยดูแลเขาครับ ตำลึงของเราก็จะเจริญเติบโตงอกงามแตกกิ่งก้านสาขานะครับ แล้วก็จะทอดยอดออกมาเยอะแยะมากมายเลยครับตำลึงก็กำลังจะโตนะครับ เดี๋ยวก็ได้เก็บกินครับ คลิปนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ